บางคนนะมาเม่นว่าแม่เกดไม่ทำไรช่วยใกล้ก้องลูกมั่งถ้าว่าอย่าไปห้าเรื่องความรัก
หลังจากที่แม่เกดออกมาโพสต์ตัดพ้อไม่อยากอยู่แล้วชาวเน็ตก็พากันโยงไปหาลูกสาวอย่างเจนนี่และลิลลี่ว่าทำให้แม่ไม่สบายใจหรือเปล่า
ก็ตามที่แม่โพสต์นั่นแหละค่ะ พี่ไม่ลงรายละเอียดนะ แล้วก็พี่ไม่อยากให้ใครมาถามพี่ด้วย พี่เหนื่อย
ล่าสุดเจนนี่ก็ออกมาไลฟ์แล้วขอตัดขาดตอนนี้ปล่อยวางทุกอย่างปัญหาของแม่เกดคือปัญหาส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับลูกๆแต่เป็นสิ่งที่เกิดจากตัวแม่เกดเองฉะนั้นเจนนี่จะขอไม่ยุ่งเกี่ยวในส่วนนี้ใครสงสัยก็ไปถามแม่เกดเอาเองเลยจ้า
ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปถามแม่ ไม่ใช่ถามพี่ ต่อให้พี่เป็นลูกพี่ก็ไม่รู้ทั้งหมด
และยังโพสต์ทิ้งท้ายด้วยว่าปีใหม่นี้จะปล่อยวางทุกอย่างและจะหันมาใส่ใจสุขภาพตนเองให้มากขึ้นฟังแล้วหลายคนก็พากันบอกว่าเอ็นดูสองพี่น้องบ้านนี้ทำดีแค่ไหนก็ยังไม่วายโดนทัวร์ลงอีก
พวกเราเนี่ยทำงานกันตัวเป็นเกลียวกตัญญูเต็มที่แล้วไม่ว่าตอนแม่ค่ายแม่บันปลื้อพวกเราช่วยกันเต็มที่
ซึ่งเจนนี่ก็ลั่นเลยว่าที่ผ่านมาบนโลกนี้ไม่เคยให้เงินใครเยอะเท่าแม่เกดแล้วฉะนั้นอย่ามาหาว่าเธอไม่กตัญญูเพราะเธอก็ทำเต็มที่เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะสามารถทำได้เช่นกัน
บนโลกนี้เจนนี่ไม่เคยให้เงินใครเยอะเท่าแม่ เพราะฉะนั้นอย่ามาหาเรื่องกันนะจ๊ะ
ขณะที่ฝั่งแม่เกดก็ได้มีการไลฟ์สดช่วงหนึ่งแม่ก็หลั่งน้ำตาเล่าว่าปี67เจอมาเป็นร้อยเรื่องแต่แม่ก็อดทนมาตลอดเวลาอยู่คนเดียวก็จะมีตัดพ้อบ้างเป็นธรรมดา
แม่เกดเจอคือร้อยเรื่องในปี67อ่ะร้อยเรื่องอ่ะแต่แม่เกดก็อดทนยกขึ้นมาอาบน้ำกินข้าว
เพราะที่ผ่านมาแม่ก็ลำบากมาเยอะสมัยเจนนี่ยังเล็กแม่ต้องร้องเพลงแลกเงินค่าจ้างไม่ถึง100 บาทหาเงินซื้อนมให้ลูกกินบางวันก็ต้องกระเตงเจนนี่ไปทำงานกับแม่ด้วย
แม่เกดร้องเพลงเลี้ยงลูกคืนละ50 บาทบางวันต้องพาเจนนี่ไปร้านอาหารด้วยทุกคน
ทุกวันนี้แม่ลูกสาวจะร่ำรวยมีครอบครัวที่สุขสบายแต่แม่เกดก็บอกว่าเธอไม่ได้ไปเกาะลูกกินนะยังทำงานหาเงินอย่างขายของก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กับเจนนี่แม่เองก็พยายามพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดเช่นกัน
เจนนี่รวยเป็นร้อยล้านแม่เกดต้องไปอยู่ติดลูก24 ชั่วโมงไม่ได้ค่ะ
ด้าน FC ก็พากันแนะว่าแม่ต้องพักเรื่องความรักบ้างวัยนี้แล้วต้องกลับมารักลูกรักหลานรักตัวเองให้มากๆส่วนเจนนี่เธอก็ไม่ได้ห้ามหากแม่จะมีความรักแค่อยากให้แม่มีความสุขก็พอแล้ว
ส่วนตัวเราวันที่จริงแกมีความรักกันไม่ปลื้อได้แต่ขอให้แกมีความสุขนี่
เรียกได้ว่าที่ผ่านมาเจนนี่เธอก็ทำเพื่อแม่เกดและครอบครัวมาโดยตลอดความโชคดีอย่างหนึ่งของแม่เกดก็คือการที่มีลูกสาวเก่งและแกร่งถึง2คนสองพี่น้องอายุยังน้อยแต่ขยันทำงานตัวเป็นเกลียวจนประสบความสำเร็จในทุกวันนี้เชื่อว่าวันหนึ่งหากน้องยูจินเติบโตขึ้นมาเจนนี่เองก็คงจะเป็นคุณแม่ที่สามารถดูแลตัวเองได้ไม่ทำให้น้องยูจินต้องคอยเป็นกังวลแน่ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวได้หมดถ้าสดชื่นด้วยค่ะ